อวดโฉมลูกแฝดนับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายๆ คนติดตามไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับแพทตี้ อังศุมาลิน และแดนวรเวชคู่รักนักแสดงที่รักกันมาอย่างยาวนานจนหลายๆ คนพากันอิจฉาหนักมาก หลังแพทตี้อุ้มท้องโตมานานถึงเวลาที่ลูกแฝดทั้งสองต้องมาเจอคุณพ่อคุณแม่แล้ว โดยสองแฝดได้คลอดในฤกษ์งามยามดีวันที่ 8 เดือน 8 ปีมังกรทองแฝดชายคนพี่ชื่อ น้องลิก้าแฝดหญิงคนน้องชื่อ น้องโรร่าบอกเลยว่าเจ้าแฝดทั้งสองหน้าตาน่ารักน่าชังแถมพกน้ำหนักตัวมากันคนละ 2 กิโลว่าทำเอาหลายคนที่ติดตามมานาน ต้องอมยิ้มมีความสุขไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเลยทีเดียว หลังคลอดแพตตี้และแดนได้ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกถึงวินาทีที่ได้ยินเสียงแรกของเจ้าแฝดทั้งสอง โดยแพตตี้เผยว่า ตอนอยู่ในห้องคลอดน้องคนแรกคลอดออกมาแล้วเขาร้องค่ะอยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความตื้นตัน ด้วยความปิติยินดี และรู้สึกแฮปปี้มีความสุขมากๆ รู้เลยว่าที่เขาบอกว่ารัก โดยที่ไม่มีเงื่อนไขถึงแม้แบบไม่เคยพบหน้ากันแต่ได้ยินแค่เสียงมันเป็นยังไงเพิ่งรู้ว่าความรักที่บริสุทธิ์จริงๆมันเป็นแบบนี้นี่เอง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ แดนได้เผยว่า จริงๆ แล้วผมห่วงเรื่องความปลอดภัยของคุณแม่แล้วก็ลูกก่อน เป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่อยู่ในห้องผ่าตัดในใจภาวนาจิตอธิษฐานอย่างเดียวว่า ขอให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัย พอลูกออกมาแล้วปลอดภัยนั่นก็คือเรารู้สึกว่าสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างก็ดีใจ และมองไปถึงอนาคตแล้วว่านี่แหละคือครอบครัวเราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดแล้วก็เต็มไปด้วยความรักไปด้วยกันครับ งานนี้เพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับที่ตั้งตารอชมความน่ารักของสองแฝดต่างร่วมยินดีกับทั้งคู่มากมาย อย่างไรก็ตาม Daily News ออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ